ย้อนอดีตฉาว เอิร์ก เลเดอเรอร์ ชีวิตอุปโลกที่กำลังถูกกรรมไล่ล่า กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งสำหรับเอิร์ก เลเดอเรอร์ หลังถูกลิลลี่วันมณีพรสวรรค์ ดารานักร้องเชื้อสายเวียดนามสัญชาติลาว ออกมาแฉยับว่าอีกฝ่ายโกงเงินลงทุนคลินิกเสริมความงามไปกว่า 34 ล้านบาท พร้อมกับที่เจ้าตัวได้ไปแจ้งความดำเนินคดีไว้แล้ว อันที่จริงกับข่าวที่ออกมาก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใจแต่อย่างใด เพราะที่ผ่านมาชื่อของเอิร์ก เลเดอเรอร์นั้นมีข่าวพัวพันกับเรื่องนี้มานานแล้ว ชื่อเอิร์ก เลเดอเรอร์เริ่มเป็นที่รู้จักหลังจากเจ้าตัวอวดอ้างว่าตัวเองเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ มีการโพสต์ภาพอวดชีวิตหรูหราผ่านสังคมออนไลน์จนสื่อให้ความสนใจ แต่ที่ทำให้เอิร์ก เลเดอเรอร์เป็นที่พูดถึงในวงกว้างก็คือข่าวการเสียชีวิตของเก๋กัญญากร สุภการค้าเจริญ หรือกนิกาขันแก้ว หรือเก๋เลเดอเรอร์ เจ้าของธุรกิจลาพรีมคลินิก หลังเจ้าตัวตัดสินใจจบชีวิตด้วยตัวเอง ด้วยการกินยาฆ่าหญ้าและกระโดดตึกฆ่าตัวตาย เหตุเกิดในช่วงเดือนกันยายน ปี 2561 นอกจากจะถูกสงสัยว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ฝ่ายหญิงตัดสินใจฆ่าตัวตาย เพราะปัญหาเรื่องถูกหลอกเงินไปลงทุนแล้ว ในตอนนั้นเจ้าตัวยังถูกแฉอย่างหนักถึงเบื้องหลังการอวดไลฟ์สไตล์สุดหรูผ่านสังคมออนไลน์ว่าล้วนแล้วแต่เป็นการสร้างภาพขึ้นมาเพื่อหวังผลประโยชน์ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นนามสกุลเลเดอเรอร์ที่ถูกอุปโลกขึ้นมา โดยเจ้าตัวมีชื่อจริงว่าเอิร์กองอาจยิ้มเจริญ และไม่ได้เป็นลูกครึ่งเยอรมันอะไรทั้งนั้น นอกจากนี้ยังมีการไปขุดภาพเมื่อครั้งที่เจ้าตัวเป็นนักร้องลูกทุ่งในนามเอิร์กสยามคันทรีมาเปรียบเทียบกับปัจจุบันอีกต่างหาก แน่นอนว่าเจ้าตัวออกมาปฏิเสธทั้งหมด ก่อนยืนยันว่าตนเป็นลูกครึ่งเยอรมัน มีนามสกุลเลเดอเรอร์จริงๆ ด้วยการนำบัตรประชาชนแม่และใบขับขี่ตัวเองออกมาโชว์ พร้อมให้สัมภาษณ์ว่าไม่เป็นไร เอิร์กเป็นคนธรรมดาเกิดกรุงเทพไปโตสุพรรณไปเรียนม.ปลายอุดร และกลับมาเรียนที่กรุงเทพ แต่ทุกซัมเมอร์เอิร์กไปยุโรป เพราะบ้านเอิร์กอยู่ยุโรปหมด เอิร์กเป็นเด็กธรรมดามาก ไม่รู้จักแบรนด์ เพิ่งมารู้ตอนหลัง เราไม่สนเลยว่าใครจะว่าก๊อปหรือไม่ก๊อปแล้วแต่ หลังคดีดังกล่าวชื่อของเจ้าตัวก็เงียบหายไป ก่อนกลับมาอีกครั้งในช่วงปลายปี 2562 เมื่อถูกลีน่าจังจันจาออกมาวิจารณ์ถึงการทำงานเพลงของเจ้าตัว ทำนองว่าเป็นนักร้องที่ทำเพลงต่ำตมเสียงห่วย แถม MV ก็สุดสกปรก หลังนำเอาพริตตี้มาเปลื้องผ้าถ่ายมิวสิกวิดีโอ จากนั้นเรื่องของเจ้าตัวก็เงียบหายไปกระทั่งมาเป็นข่าวโกงเงินพร้อมหนีไปแล้วดังกล่าว ทั้งนี้เมื่อตรวจสอบความเคลื่อนไหวของเจ้าตัวก่อนหน้านี้ไม่นาน ก็พบว่ายังคงมีการอวดไลฟ์สไตล์หรู มีการโพสต์ภาพว่าตัวเองไปถอยรถหรู2คัน ด้วยเงินสดกว่า 40 ล้าน พร้อมยังคงอ้างถึงความเป็นนักธุรกิจของตนเอง ทั้งเป็นเจ้าของคลินิก ธุรกิจบันเทิง ซื้อขายรถ อสังหาริมทรัพย์ รับสร้างแบรนด์สินค้าเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีหลายคนที่เข้าไปโพสต์ในอินสตาแกรมดังกล่าว ระบุว่าตนเองก็เป็นเหยื่อที่ถูกเจ้าตัวโกง ด้วยการหลอกให้เอาเงินมาลงทุนด้วยเช่นกัน ซึ่งถึงตอนนี้มีรายงานจำนวนเงินผู้เสียหายนั้นสูงถึง 500 ล้านบาทแล้ว โดยบางคนก็แฉว่าที่เจ้าตัวระบุว่ามีการทำธุรกิจเช่นคลินิกผลิตภัณฑ์ต่างๆนั้น ทุกอย่างล้วนเป็นการกล่าวอ้างทั้งสิ้น ขอบคุณข่าวจาก MGR ออนไลน์ครับ